โอ้ เสียงฝนเข้า ขออภัยด้วยถ้ามีเสียงฝน โอเคเข้าใจ อย่างแรกจะมาสอนวิธีการเข้า Roblox แบบ Google หนักเกิน โอเคเข้าไปใน Google กันเลย แล้วก็พิมพ์ไปเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ให้คุณพิมพ์คำว่า Roblox และเข้ามาในนี้ และเห็นปุ่มนี้ไหม นี่คือการสอนวิธีการเข้า Roblox แบบ Google ใน Roblox ก็ได้ อ๋อ ลืม แล้วก็รอ อือมันก็จะเด้งเข้ามาในหน้านี้ ซึ่ง ต้องรออีกนานเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัดเลย พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ จะเห็นปุ่มภาษาข้างล่าง ซึ่งให้กดกากบาท เห็นนี่ไหม เข้าทางเบราว์เซอร์ อี กดแค่นี้ จากนั้นก็จะเข้ามาใน Roblox แบบใหม่ ไม่เชิงว่าแบบใหม่หรอก และก็ทำการ แค่นี้แหละ เดี๋ยวของฟรี เดี๋ยวหัวล่องหนค่อยมาสอน แต่ทำไม่ได้ทุกอันนะ ยกเว้นผู้หญิงจะมีเยอะหน่อย โอเคปิดแล้ว บาย